30 ชิ้น
70 บาท
70 บาท
อร่อยมาก ดูความเท่าเทียมอยู่ที่ไหน ข้าวซอยแซ่บนะ
อร่อย Assalamualaikum ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ใครจะได้ไปเที่ยวยกมือขึ้น
ไหนใครจะได้ไม่ยกมือขึ้น
รอบนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
เรากำลังจะไปเชียงรายค่ะ
ใช่ ไปเที่ยวเชียงรายไปแอวเหนือนะครับผม รอบนี้เราจะเน้นเรื่องกิน จะพาทุกคนไปกินร้านอาหารเด็ดร้านอาหารอร่อยที่เชียงรายนะครับผม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะคะ
ไปดีกว่า
อาหารนัดไปค่ะไปค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถึงแล้วนะครับเชียงราย
อยู่ๆก็ถึงเชียงรายนะคะ
ใช่นั่งเครื่องมาด้วยความรวดเร็วนะครับแวะมาอยู่ที่เชียงรายเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ The Wanderer บรรยากาศดีนะเข้ามาแบบร่มรื่น มีแต่แบบต้นไม้เขียวๆเต็มไปหมดเลย ที่นี่คนเยอะมาก ไปซื้อต้องต่อคิวซื้อ คือคิวยาวนะ ก็คือคนเต็มร้านเลย อาจจะเป็นเพราะเป็นปีใหม่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ช่วงนี้ช่วงปีใหม่
แต่ไม่ต้องจองอะไรนะ พื้นที่เขาเยอะ โต๊ะเขาเยอะมาก ก็คือ walk in มาได้เลย
Remember when we used to make the streets unsafe together, baby? We were young and foolish then. Oh, how I wish we could go back again.
คือลูกก็อยู่นะ ใกล้ๆกัน
<laughs> อันดาทำอะไรอะครับ
ร้านนี้อาหารเป็นสไตล์ยังไง
ฮันว่ามันเป็นแบบออกแนวฝรั่งนิดๆอะแต่ว่าก็มีอาหารเหนือด้วยนะก็คือข้าวซอย
อันนี้ของเน็ตนะครับผม สปาเกตตี้ซอสเนื้อ
ก็คือฮานาเห็นคำว่า spicy ก็เลยสั่งมา
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนนะครับ
มันเผ็ด
ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ เส้นสปาเกตตี้โอเค
เดี๋ยวแม่ตักให้
เนื้อโอเค แต่ว่ามันจะมีความเป็นแบบอาหารฝรั่งนะ ก็รสชาติไม่ได้จัดจ้านมากนะ คือ Nurhan สั่งมาเพราะว่าหวังว่ามันจะแบบเผ็ดแซ่บไง อันนี้เป็นข้าวซอย
ต้อง ซอยแบบขลุกขลิก
คือน้ำมันไม่ได้แบบเยอะมาก
ขลุกขลิกเลยอะน้ำขลุกขลิก่
ใช
ข้าวซอยแซ่บนะข้าวซอยอร่อยใช้ได้เลย
คือเขาให้น่องมาเป็นน่องเลยนะ แต่ราคาก็คือแรงนิดนึงก็คือ170
หือ
ข้าวซอย170ตัวพาสต้า220
Oh, how I wish we could go back again. I've decided it's been too long, baby. Reaching out to touch your heart.
ดูความเด้งดึงของมันนะครับ
<laughs> เด้งถึงว่าเธอสั่นจานไง
อยากของหวานมาก สั่งอะไรเมนูของหวาน
อุ้ยอร่อย
แอบชิมก่อนแล้ว
ใช่ พายมะพร้าว
อืมอร่อยข้างบนมันคือเหมือน
มันนุ่มๆอ่ะ
ฟอง เป็นฟองนุ่มๆเนาะแล้วก็ส่วนข้างล่างมันจะมีความกรอบด้วยเหมือนมีบิสกิตอยู่ข้างล่างชอบ
อร่อยนะ
อืมไม่เคยกินแบบเนี้ย
แต่ที่นี่เค้กน่ากินทั้งนั้นเลยนะเค้กน่ากินน่ากิน
แต่ถ้าไม่ได้ทานของคาวก็มากินของหวานที่นี่ได้
ใช่ใช่
มีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่ไอ้ตรงทางเข้าอ่ะคนถ่ายกันเยอะมากเดี๋ยวไปไหนต่อ
ไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน
เดี๋ยวพาไปดูว่าเรานอนที่โรงแรมอะไรในเชียงรายนะครับรอบ นี้
Maybe I get a one-way ticket down the memory lane. There are two hearts beating, just nothing will ever be the same. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout, I love that I love you. Wanna shout, I love that I love you, baby. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout.
ตอนนี้เราอยู่ Ryokan Cafe
ที่เชียงรายนะคะ
มาถ่ายรูปกับตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรนะชื่อว่าอะไรนะครับ โตโตโร่ค่ะ โตโทโรโรโตโตโร่
ใช่ โตโต <laughs> เน้นบอกว่าโทโรโร่มันคือโตโตโร่นะคะ
โตโตโร่เพิ่งมาถามเขาเมื่อกี้ว่ามันคือตัวอะไร
อันนี้เราก็สั่งชาเขียว แล้วก็ชาเขียวมะนาวมานะคะ แล้วก็มีบลูเบอรี่ชีสเค้กนะ
มันเป็นชาเขียวบ๊วยมะนาว
ชาเขียวบ๊วยมะนาวเหรอ
ใช่เรายังคงต้องการความเปรี้ยวอยู่
<laughs> ชาเขียวเขาเข้มข้นนะ
แต่ว่ามันหวานไปนิดนึงแต่ว่าถ้าคนที่ชอบหวานน้อยก็ต้องบอกว่าหวานน้อยนะอันนี้คือหวานปกติ แต่อันนี้โอเคเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวมาตัด
แต่อันชอบนะ
อันชอบกินหวานไง
อันชอบ ชาเขียวบ๊วยมะนาวอร่อยนะ สดชื่นอ่ะกินแล้วสดชื่น
ถูกขอกินอะไรเปรี้ยวๆเนาะเวลาเดินทาง
Wanna shout, I love that I love you, baby. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout. Wanna shout that I love you, baby, yeah. Yeah. Oh.
ก็คือเรามากินข้าวเย็นที่ร้านโรตีป้าใหญ่
ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังของที่เชียงรายนะที่ว่าต้องมาชิมโร่ตีที่นี่ให้ได้
ใช ชื่อก็คือโรตีป้าใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิมเมนูโรตี
ถูกต้องเราก็สั่งโรตีมาจิ้มกับแกงนะ
มีแกงอะไรบ้างนะที่เราสั่งมา
วันนี้มีสั่งเป็นแกงเขียวหวานไก่นะครับแล้วก็จะมีเป็นแกงเผ็ดลูกชิ้น
อ๋อ
เรื่องโรตีนี่ต้องยอมรับนะมันจะมีความแบบหนาหนาหนานุ่ม
ดูนุ่มๆข้างนอกคือกรอบแล้วก็ข้างในนุ่มๆจิ้มแกงด้วยได้ไหม
ๆใช่ แกงเผ็ดมีความอร่อยมีความแซ่บเดี๋ยวได้ชิมแกงเขียวหวานให้นะครับ แกงเขียวหวานรสชาติจะกลางๆไม่ได้เผ็ดมาก
โรตีเนยนมที่เรา
ต้องกินร้อนๆนะกำลังร้อนๆเลย
โรตีของป้าเขาอร่อยโรตีของป้าเขานุ่ม
ใช่คือถ้ามาที่นี่คือโรตีต้องกินนะ
ใครจะมาร้านโรตีป้าใหญ่ก็คือต้องสั่งโรตีหนานุ่มนะคะเพราะโรตีหนาตุ้มโรตีหนาตุ้ม อร่อยมาก
แต่หนาตุ้ม
โรตีหนานุ่มอร่อยมากชอบโรตีหนานุ่มมากนะคะ
จะมีสคริปต์ไหมที่เธอพูดไม่ผิดอ่ะพูดผิดทุกคลิป
เธอก็ชอบตัดอะไรที่เขาพูดผิดอยู่เรื่อยอ่ะเดท
มันตลก
แล้วบอกนี่เนทพูดผิดไม่เอาออกนะ
ใช่ถ้าถามว่าเป็นเนพูดผิดก็คือจะตัดออกแต่ว่าถ้าเป็น Nurhan พูดผิดก็คือเอาลง
ดูความเท่าเทียมอยู่ที่ไหน
La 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 la. Shout that I love you, babe.
เริ่มต้นของวันด้วยชาเขียวนะคะ
ใช่ครับผม
เราอยู่ที่คาเฟ่ Lilhouse Cafe นะคะ อยู่ในเชียงราย อยู่ใกล้ๆมหาลัยแม่ฟ้าหลวง
เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะเป็นสไตล์แบบ clean clean minimal น่ารักน่ารักสั่งอะไรมาบ้างครับ
ใช่ ฉันสั่งชาเขียว อยากกินชาเขียว เข้มข้นอร่อยมาก แล้วก็ไม่หวานมากด้วย นี่ไม่ได้สั่งหวานน้อยนะ
อร่อย ยูสุแบบอร่อยมาก
จริงเหรอ
เราก็ยังไม่พลาดที่จะสั่งของหวานนะครับเขาก็แนะนำเป็นตัวนี้มานะชีสเค้กหน้าไหม้หน้าด้านบนคือไหม้จริง
<laughs> ไม่ก็สวยๆไง
<laughs> ชิมนะครับ ไม่กินตรงหน้าไหม้ มันไหม้อะเราขอเอาหน้าไหม้ออกแล้วก็เอากินตรงชีสเค้ก
เออมันแอบขมๆนิดนึงนะหน้าไหม้อ่ะ
ตรงนั้นมันขมนิดนึงอ่ะ
ชอบน้ำเขามากกว่านะ
ใช่ครับแต่ความจริงเมนูเค้กมีอีกหลายเมนูนะแต่เราสั่งมาแค่อั่นเดียวก่อนว่าเดี๋ยวเราต้องไปกินอีกหลายที่นะวันนี้แนะนำนะครับใครมาที่ต้องมากินน้ำนะแล้วก็บรรยากาศดี
ใช
Her soul's just like a stone, vulnerable at night.
มาก
She's always been on her own. Doesn't need a man to fight.
เราอยู่ ที่
There goes.
บ้านถ้ำนะคะ
ใช่แวะกินเกี๊ยวซ่าก่อนเป็นเกี๊ยวซ่าร้านดัง
เคยมากินแล้วก็อร่อยมากติดใจ
ใช่ก็เลยอยากจะพาทุกคนมากินอีกรอบหนึ่งนะครับผ่ม
ใช ก็คือจะอยู่ติดกับมัสยิดดารุ้ลฮูดานะคะ
เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ใน description box นะครับผมเป็นเกี๊ยวซ่าสูตรยูนนานนะครับเป็นของอิหม่ามมันจะเป็นเกี๊ยวซ่าที่มีความกรอบอ่ะยิ่งถ้ากินร้อนๆนะก็คือจะมีความแบบกรอบมากคือจะบอกว่าถาดใหญ่อ่ะ30
เอา ไหมลูก กินที่นี่
ชิ้น
70 บาท
70 บาทถูกมากนะครับ
จิ้มคือต้องปรุงเอง
ให้อิหม่ามกับเจ้าของร้านปรุงให้นะครับผมเป็นน้ำจิ้มสูตรแบบจีนๆอ่ะเราก็ปรุงเองไม่เป็นนะเราก็ต้องให้เจ้าของร้านปรุงให้นะครับผมมันจะมีความ
ให้เจ้าของร้านปรุงให้ ใช่
ใส่ขิงใส่กระ กระเทียมเจียวใส่พริก
ร้านเกี๊ยวซ่าจะอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 40 นาทีนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้ามาจากแม่สายก็อยู่ประมาณ 20 นาทีก็คือจะเปิดทุกวัน
ทุกวัน
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงประมาณ 2 ทุ่มนะใครอยากจะโทรมาถาม เปิดไหมหรือโทรมาสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์
083
083 567
567 0785
0785 เจ้าของร้านกระซิบบอกเบอร์
Yeah, she shines all the time, like a star on the mic. Don't think that anybody in this town can bring it down, yeah. She calls me baby, ain't that shit crazy? And I feel like I'm on cloud nine. Don't think that anybody in this town.
ถึงแม่สายแล้วนะคะ
อันนี้คืออยู่ร้านที่แม่สายแล้วนะครับผม
ร้านเด็ดที่เน็ตบอกว่าอร่อยมาก
ใช่อยากแนะนำให้แบบทุกๆคนได้มาชิมร้านนี้เป็นร้านอาหารท้องถิ่นที่ขายดีขายมานาน
อ๋อเหรอชื่อร้านว่าอะไร
ใช่ อาซีญะฮ์โภชนานะครับผมอยู่ใกล้มัสยิดอันนูรแม่สายนะครับผม
แนะนำว่าเมนูนี้เด็ดต้องสั่งก็คือเม่นูอะไรบ้างนะ
ใช ลิ้นวัวผัดพริกแห้งนะครับผมใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้
แต่ว่าอาหารมาน่ากินมากเลยนะมาแบบร้อนๆเลยอ่ะคือเขา
ใช่ ควันพุ่งแบบหอมอ่ะ
เออ อร่อยมาก ปกติคือลิ้นมันจะมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบนึกออกไหม่แต่นี่คือมันนุ่มแล้วมันก็แบบละลายในปากอ่ะ
ใช ถูก
รสชาติก็คือกลมกล่อมแล้วก็มีเผ็ด
ถูกใจเขาไงถ้ามีความเผ็ด
เออถูกใจ ถูกใจอืม
จานเนี้ยลิ้นวัวผัดพริกแห้ง60 บาท
มันจะได้เหรอ
อืมมีถึงถิ่น
ต่อไปที่เขาแนะนำก็คือเป็นตับผัดพริกสด แต่ปกติฮันไม่ชอบตับนะแต่ว่าอยากชิม
อืม
แล้วมันกินได้นะมันจะมีรสชาติกลมกล่อม
คือร้านอะถ้ามาจากเชียงรายก็อยู่ห่างจากประมาณตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณชั่วโมงนึงอาจจะดูไกลไปแต่ถ้าหากว่าใครมาเที่ยวพวกไร่ชาฉุยฟงเงี้ย
เออ
ก็ห่างจากพวกไร่ชาฉุยฟงประมาณ20 นาทีก็มากินพวก
อืม
เกี๊ยวซ่าหรือว่ามากินร้านนี้ก็ได้
Shines all the time, like a star on the mic. Don't think that anybody in this town can bring it down, yeah.
จบคลิปเชียงรายเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่เชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวร้านอาหารที่เราพาไปกินที่เชียงราย เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description ข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวบอกพิกัดให้นะครับผมจะได้ตามไปกันถูกนะ
เพราะว่าเป็น local มันหายากนิดนึงนะ
งั้นไปแล้วครับ
I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. You, 3D of Of you, of you, of you, yeah, you, of you, of you, of you.